สวัสดีครับบ่าวติมาแล้วครับ ดูไปครับวันนี้มา Review นาฬิกา TAG Heuer หน่อยนะวันนี้ TAG Heuer รุ่นนี้รุ่น วินเทจนี่จะวินเทจแล้วล่ะนะ TAG Heuer รุ่นนี้นะครับเก่าอยู่ของแท้นะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนถ่านกันนะครับ ถอดสายก่อนนะครับผม ถอดสายฝาตัวนี้เป็นฝาเกลียวนะครับ เดี๋ยวมาหมุนเกลียวออก อุ๊แข็งอุ้ย ออกแล้ว TAG Heuer ของแท้เครื่องจะประมาณนี้นะครับเครื่องสีฟ้านะครับสวยตัวนี้เครื่องรุ่นเก่านะตัวใหม่ไม่ใช่เครื่องตัวนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครมีนาฬิกากัน TAG Heuer เครื่องตัวนี้ดูแลดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าอะไหล่ไม่มีแล้ว ถ้าเป็น920นะครับก็ยังใช้ได้อยู่ TAG Heuer รุ่นเก่าตัวนี้ก็คือหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ลูกค้าสะสมเยอะวินเทจหายากนะครับ เปลี่ยนถ่าน ครับตัวนี้มาเปลี่ยนถ่าน เบอร์920ใส่เข้าไปนะครับ ชึบ ชึบอ้าววิ่งนะครับผมวิ่งนะครับ TAG Heuer หน้าปัดสีมีพรายน้ำด้วยนะรุ่นนี้นะครับ สวยอยู่นี่ของแท้นะให้ดูมันชัดๆเลยนะครับนี่ของแท้ประมาณนี้นะเครื่องสีฟ้ามีนะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนถ่าน TAG Heuer ของแท้นะครับตัวนี้ปิดฝาครับ หมุนเกลียวให้สนิทนะครับให้แน่นเลย นี่ หมุนให้แน่นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบสายคืนนะ เป็นนั้นเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับลงนาฬิกา TAG Heuer ตัวนี้รุ่นหายากเลยนะครับใครมีก็เก็บไว้ดีๆอย่าทิ้งถ่านไว้นะฮะเป็นขี้เกลือเสียซ่อมหลายพันนะฮะ TAG Heuer เปลี่ยนถ่านเสร็จเรียบร้อยครับผม